มาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มในช่วงอะราวน์ไทยแลนด์อีกครั้งนะคะวันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองสี่แควหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือจังหวัดนครสวรรค์ค่ะและสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่เราจะไปเที่ยวกันอยู่ที่หอชมเมืองค่ะซึ่งเป็นจุดชมวิวตัวเมืองนครสวรรค์ที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวหอชมเมืองด้วยกันเลยค่ะ
ทุ่งหญ้าชวนมาให้เรา
หอชมเมืองนครสวรรค์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์สร้างขึ้นบริเวณพื้นที่ยอดเขาวัดคีรีวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนซึ่งลักษณะของหอชมเมืองนั้นจะเป็นอาคารหอสูงสิบชั้นโดยที่บริเวณที่เป็นพื้นที่จุดชมวิวตัวเมืองนครสวรรค์จะอยู่ชั้นสิบของตัวอาคารครับ สำหรับจุดชมวิวตัวเมืองนครสวรรค์จะสร้างเป็นห้องกระจกโดยรอบเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆของเมืองปากน้ำโพได้อย่างสวยงามครับนอกจากนี้ที่หอชมเมืองนครสวรรค์ก็ยังได้มีการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายเรื่องราวต่างๆในอดีตให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยนะครับ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
องค์พระเจดีย์สีทองเหลืองอร่ามตั้งเด่นสง่าอยู่บนยอดเขาคือพระจุลามณีเจดีย์เป็นหนึ่งปูชนียสถานที่สำคัญในจังหวัดนครสวรรค์ที่น่ามาชมกันครับ องค์พระจุลามณีเจดีย์ตั้งประดิษฐานอยู่ภายในวัดคีรีวงศ์ซึ่งบริเวณที่ตั้งขององค์พระจุลามณีเจดีย์มีศาสนสถานที่สวยงามน่าชมมากๆเลยล่ะครับโดยที่ด้านในขององค์พระจุลามณีเจดีย์นักท่องเที่ยวยังสามารถเข้าไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับแล้วก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติให้ได้ชมกันอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ชมความงดงามด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมในวัดคีรีวงศ์ไปแล้วนะคะเส้นทางต่อไปค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่บึงบรเพชรที่นั่นจะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรให้คุณผู้ชมได้เที่ยวดูกันบ้างตามไปดูเลยค่ะ
บึงบรเพชรเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับทั้งนี้ที่นี่ยังถือว่าเป็นแหล่งดูนกอีกด้วยนะครับซึ่งถ้าหากนักท่องเที่ยวอยากรู้ว่ามีนกชนิดไหนเข้ามาอาศัยอยู่ที่บึงบรเพชรกันบ้างแล้วก็สามารถเข้าไปชมและเรียนรู้ได้ที่นิทรรศการจำลองอาณาจักรนกได้นะครับ นอกจากจะมีนิทรรศการจำลองอาณาจักรนกให้ได้ชมกันแล้ว ที่นี่ก็ยังมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจืดให้ได้ชมกันอีกด้วยครับ โดยสร้างเป็นอุโมงค์ที่มีความยาวกว่า ยี่สิบสี่ เมตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมพันธุ์ปลาน้ำจืดชนิดต่างๆ นับร้อยๆตัว มีทั้งปลาน้ำจืดของไทย และปลาน้ำจืดของต่างประเทศให้ได้ชมกันครับ จากบึงบรเพชรเราก็เดินทางไปชมเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอน สินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ที่ตำบลบ้านแก่งกันต่อเลยครับ ผลงานหัตถศิลป์ในการทำเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญในตำบลบ้านแก่ง เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษที่อพยพมาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ สำหรับเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญจะมีผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาหลายรูปแบบครับ ทั้งแจกัน โอ่ง กระถาง และของตกแต่งบ้านและสวนอีกมากมายหลายขนาด ชอบแบบไหนถูกใจก็เลือกซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกได้เลยล่ะครับ ทั้งนี้ถ้าหากนักท่องเที่ยวอยากจะลองทำเครื่องปั้นดินเผา ชาวบ้านที่นี่เขาก็ไม่หวงนะครับ แถมยังจะสอนวิธีการทำที่ถูกวิธีให้อีกด้วย เป็นกิจกรรมที่สนุกที่น่าลองเรียนรู้มากเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะ จังหวัดนครสวรรค์นับว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือของไทย ที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่แพ้ที่อื่นๆค่ะ ทั้งธรรมชาติ ศิลปะ สถาปัตยกรรม และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆของการมาเที่ยว ที่น่าจะมาจัดทริปกันดูค่ะ หากมีเวลาลองหาโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์กันดูค่ะ แล้วพบกับอะราวน์ไทยแลนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพราะโน่นก็พี่เรา